สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ วันนี้ผมเต่านินจามาอยู่ที่ขนส่งจังหวัดลำปางครับ <coughs> เนื่องจากว่าวันนี้นะมีการเปิดแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลเลขสวยมหากุศลนะฮะ ทุกหมายเลขนั้นได้รับการปลุกเสกนะฮะ ดูนะครับนี่ครับขนส่งจังหวัดลำปางนะฮะ ก็อยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องได้มีการประมูลกันนะครับ ซึ่งสามารถเปิดประมูลทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ เพื่อที่จะได้เลขมงคลนะฮะอันสวยงามไปติดรถนะครับ เพราะว่าทางขนส่งจังหวัดลำปางนั้น ได้มีความพยายามที่จะหาเลขเด็ดเลขสวยนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมเต่านินจาจึงมาร่วมทำข่าวนะในการเปิดประมูลในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันเลยนะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือทางเข้านะฮะของสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางนะครับ ครับเราไปดูนะฮะว่ามีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะฮะในการที่เปิดการประมูลในครั้งนี้นะครับ โดยทางท่านหัวหน้าขนส่งจังหวัดลำปางเป็นผู้ดำเนินการนะครับ
ไผสัตว์ตีเขี้ยวลงหมดใจนะเจ้าเนาะแล้วโค้งอันตรายเป็นจะใด
ก็เปิ้นว่าโค้งอันตรายอีก กูก็ตั้งชื่อกัน
ได้บ่เหลีย
เอ้า กลวก
นาดูหนังอยู่ที่โจ๊กโป๊กกับมาอันเขาปาให้หอมมันกล้วยแล้วเนาะเป็นว่าเปิ้นเป็นคนที่เหนือกะเจ้า อ๋อ เจ้า เป็นว่าจะดีดูตอนทับเจ้าจ้าอย่างยินดีอย่างยิ่งนะเจ้าที่ได้เรียนเชิญพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกแขนงนะเจ้าได้เข้าบ้านมาพอสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางนะเจ้าอยากให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนได้ประชาสัมพันธ์โดยว่ามันมีการปรับปรุงสำนักงานนะเจ้าแล้วก็สวยงามนะเจ้ามี Wi-Fi ฟรีนะเจ้าให้กับพี่น้องประชาชนที่มานั่งรอใช้บริการรอรับบริการเนี่ยนะเจ้าเนาะถ้าเหมือนเชียงใหม่นิวส์นะเจ้าเนาะต้อนรับนะเจ้าต้อนรับน้องอิ๋วจากไทย PBS โดยนะเจ้า ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะเจ้าห้องได้ว่าพี่ๆประมูลป้ายซึ่งการประมูลป้ายของสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทราบเป็นอย่างดีว่า เงินทุกบาทเขาเอาเข้ากองทุนนะเจ้าเพื่อความปลอดภัยในการใจรถใจถนนนะเจ้าใดท่านได้บุญนักต่ออัน เพราะว่าคนที่มีปัญหาผู้ป่วยติดเตียงนะเจ้าเป็นเหยื่อเมาบังคับนะเจ้าเป็นเหยื่อเมาแล้วขับนะเจ้าปรากฏว่า ปกติประมูลป้ายนะเจ้าเขาก็เอาไปช่วยนะเจ้าคนต่างๆเหล่านี้ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะเจ้าต้อนรับท่านขนส่งจังหวัดลำปางท่าน เพื่อสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น Wi-Fi ก็ฟรีนะเจ้ารับการบริการอย่างรวดเร็วนะเจ้าภายใต้
เหรอ
ใช่ค่ะสุชาดาเหมือนกันค่ะ
อ๋อ งั้นก็เรียกน้องสุชาดาหรือจะเรียกน้องหนิงดี
ได้ค่ะได้หมด
ได้
หนิงสุชาดาก็ได้ค่ะท่านคะ
ได้นะคะก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าน้องหนิงชื่อจริงเหมือนกันเลยสุชาดาเหมือนกันนึกว่าแซวเลขสวยนะคะหมวดอักษรกอไก่ลอลิงนะคะความหมายก็คือเกื้อกูลมั่งมีลาภทวีเพิ่มพูนนะคะใช้สำหรับรถเก๋งนะคะรถปิกอัพ4ประตูแล้วก็รถแวนนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมด301หมายเลขนะคะขณะนี้เราประมูลอยู่นะคะเป็นการประมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะเพียงช่องทางเดียวนะคะ ใช้ชื่อช่องทางว่า กลุ่มนะคะมี3กลุ่มนะคะกลุ่ม3เนี่ยก็จะเป็นหมายเลขเลขหลักพันนะคะคือตั้งแต่เลขพันจนกระทั่งถึง 9,000 นะคะแล้วก็จะมีเลขเรียงนะคะเรียง3ตัวนะคะ1 2 3จะมี อันนี้เป็นเลขกลุ่ม2นะคะกลุ่ม2เป็นเลขเปิดเลขแรกก็คือ8899นะคะอันนี้จะเป็นของที่ระลึก
อื ม สวยมาก
สั่งทำเป็นพิเศษนะคะสั่งทำเป็นพิเศษเป็นหมวดกอไก่ลอลิงลำปางนะคะ
ค่ะ หมายถึงว่าถ้าใครประมูลแล้วก็จะได้หมายเลขนี้เลยใช่ไหมคะ
ได้หมายเลขนี้เลยค่ะก็จะมีทั้งหมด10
ค่ะ
ชิ้นนะคะก็จะมีโปร1ถึงโปร9แล้วก็เลขเป็ดเลขเปิดกลุ่ม2เลขแรกคือ8899นะคะกอไก่นำนะคะขั้นตอนรายละเอียดนะคะในคลิปน่ะก็คือจะบอกว่า ขั้นตอนแรกทำยังไงพอเจอขั้นตอนนี้ทำยังไงต่อทำยังไงต่อนะคะรายละเอียดจะอยู่ในคลิป TikTok นะคะเดี๋ยวจะได้ แชร์ให้กับพี่ๆนักข่าวนะคะทุกท่านนะคะได้นำไปเผยแพร่นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีเป็นเอกสารนะคะอันนี้เราก็พิมพ์ออกมานะคะเป็นภาพสีสดใสเลยนะคะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยทำยังไงนะคะเหมือนเราอยู่นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะคะค่ะ
ค่ะ